สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อช่องของบ่าวต้าคือเก่าป้าลุง ตอนนี้เฮา
อุ้ย
กินข้าวแลงป้าลุงเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณตาคุณยาย คุณตาคุณลุง คุณลุง แล้วก็
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ
พี่ๆน้าๆทั้งหลาย แล้วก็เบิดสุขุสุคน FC ทุกๆท่านนั่นแหละป้าลุงเอ้ย
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
กินข้าวแลงนำกันเด้อ เมนูเฮาก็มี
เด้อ เจนกินข้าวเด้อ
มีดาดเนื้อหมู แล้วก็
ลูกชิ้น
นึ่งลูกชิ้นเนาะ นึ่งลูกชิ้นจากแม่ใจดี เพิ่นซัพพอร์ตลูกชิ้น
สบายดีป้าลุง สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกท่าน กินข้าวแลงนำกันเด้อป้าลุงเด้อ เอ้า น้องกีดเอิ้นแม่ใหญ่กินแล้ว
หนาวป้าลุงเอ้ย โอ้ย หนาวอีหลี หนูน้อยกันเบิ่งจ้องมองอยู่ หนูน้อยกัน
ข้าวจี่เดี๋ยวเอาน้ำปูอันน่ะ
บ่ บ่ เดี๋ยวเฮาเอานี่ก่อน สบายดีป้าลุงครับ
เนาะ ยายพ่อใหญ่ไปทอดเด้อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวแลงนำกันเด้อ FC ทุกๆท่านเนาะ เออ
ให้ลืมบอกแม่ใหญ่ ลูกขึ้นมาก็หายไปเด้อ
เอาเดี๋ยวเฮาอันนี้ก่อน ก็ได้รับข่าวดีจากคุณลุงทางเมืองไทยเนาะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อนะ ที่ซัพพอร์ตบ่าวต้าเนาะ 500 บาท ป้าลุงเอ้ย ก็ขอให้คุณลุงได้รับกลับคืนอยู่ร้อยเท่าพันเท่าแล้วเนาะ 5 ล้าน 5 แสน เออ 5 แสน 5 ล้านบาทแล้วเนาะ ก็ได้รับมาแล้วป้าลุงเอ้ย 500 บาทเนาะ ก็ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ร่ำรวยเงินทองเนาะ เพิ่นว่าให้หนูน้อยจับ บ่าวต้าสิฆ่าเชื้อซะก่อน
เอ้า ลุงน้องนี่
แม่ต้าบ่ได้กิน
มาด้วยเหล้า 90
ต้าบ่ทันกู้เลย เหลือตัวเดียวเลย เอาแม่ต้าซะ
เหล้า 90 ที่ฆ่าเชื้อโควิดนะคุณลุง
แน่
เพิ่นว่าอยากให้หนูน้อยจับ หนูน้อย ให้เหล้าแห้งก่อน
แล้วก็แม่ต้าก็ขอบคุณนั่น คุณแม่หลายๆเด้อ ทางเมืองนอกที่
หนูน้อยก็ใส่ถุงเท้า เฮ็ดยุบๆยิบๆอยู่หนูน้อยก็
ที่ซื้อลูกชิ้นมาให้ครอบครัวแม่ต้ากิน
สบายดีป้าลุง ไว้ลูก
บ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตาเบิดป้าลุง เพราะว่าน้องมิดไปอันเตะบอลเนาะ กะจ่งไว้ให้น้องมิดแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สบายดีป้าลุงลูกอะ
คุณแม่นั่นล่ะ ขอให้คุณแม่ร่ำๆรวยๆเด้อแม่เด้อ
สบายดีป้าลุง สบายดีพ่อแม่
แก้วมันบักคาบบ่อยู่
แนมของมั่งอ่ะ
บ่อยากว่า
เพิ่นว่า
โอ้ยบ่ค่ะ
ให้หนูน้อยจับเงินนำเด้อ ลูกหลานจับจับจับ
นี่
นั่น จับแล้วก็บ่าวต้าฆ่าเชื้อแล้วป้าลุงเอ้ย
มา จับแล้ว
มา นั่น
มา จับแล้วล่ะป้า ป้านะแม่
ได้รับแล้ว 500 บาท
จับแล้วป้าเลย
คุณลุงหนูโชคอะนะ ฮู้จักความขนาด
ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อ ที่ซัพพอร์ต ซื้อนมแล้วก็ซื้อน้ำให้หนูน่ะไปเดียว กอด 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 กอดเด้อ ขาดแน่นอน
อันเอฟซีเม้นมาเนาะ แล้วก็มีอันหลายๆคนก็เม้น
พาโชคน้อยก็สิได้
พาโชคน้อยน่ะ เพิ่นว่าชื่อผู้ชาย แต่ว่ามันเปลี่ยนบ่ได้เด้
เอาปาร์ตี้
เพราะว่าได้เอาขึ้นสำมะโนแล้ว แล้วก็เอาขึ้นใบแจ้งเกิดแล้ว
ขอบิดแก้มแน่ ขอหอมแก้มแน่ ให้ตามคำขอ เฮ้น เฮ้น หนูน้อย อ่ะ หนูน้อยไปอยู่นำยายเฒ่าเด้อ มา พ่อสิกินข้าวก่อนเด้อ ให้หนูน้อยไปอยู่นำยายเฒ่า
ยายเพิ่นบ่กิน
ยายเพิ่นกินแต่เว็นพู้นป้าลุงเอ้ย ก็เลยบ่กิน
เพิ่นบ่กินข้าวจี่
แม่น แล้วเพิ่นสิจี่ข้าวจี่
ดอก ให้ลูกกินข้าวก่อน
เริ่มไปล้างมือก่อน
ยังไงเดี๋ยวสิฮะ
แยกคารา
กินแน่บางเว็นนี่เพิ่นก็เลยบ่อยาก แล้วเพิ่นสิจี่ก็จี่แม่นบ่ เข้าท่าดีเลย จักหน่อยก็สิลงไปจี่อยู่ตลาดเหมือนกัน
กุ้งเบิด
อ้าว คุณยายน้องคิดเลยนะ กุ้งเบิดก็เอิ้นหาแม่เจ้า
หนาวป้าลุงเอ้ย ก็เลยได้ใส่เสื้อแขนยาว
คิดซะว่า
แม่น
มันเบิดหมูกระทะ
โอ้ แนมมาบัดนี้เกือบเบิดเลย
น้องคิดว่าหมูกระทะมาลง
กุ้งไปไหนหมด
เอาเฮือน
กุ้งหมดแล้ว
กุ้งมันอยู่ทะเล
บ่ทันน้องคิดกับน้องเม็ดแล้ว
บ่จงหา
เขาสั่งเอากุ้งทะเลไปแล้ว
หมูกระทะ น้องคิดว่าหมู กุ้งมันน้อย
กุ้งชิ้นมันบ่หลาย
ทำไมมันแพง
เนี่ย เสียงหัว
ได้รับเงินคันเอียดเอียด
เรียกเงินละคันเอียดเลย
มันคือตัวอะไรนะ
โอเค เดี๋ยว
กล้าเปลี่ยน
นี่มันสิมากินได้
ใช่ ไปลูก
อิ่มแล้ว ข้าวแลงแซ่บกันกับป้าลุง
แม่น
ดาดเนื้อหมู
แซ่บๆ ป้าลุง แซ่บ
น้องมินไปเตะเมือง เออ ไปเตะบ้านในเมือง
แม่น
เตะบอล
เตะบอลอยู่เมือง แต่จ่งไว้ให้น้องเม็ดแล้วลูกชิ้น
ไปกับหมู่ แม่น ทีมงานเพิ่น
แม่น ลูกชิ้นกับแม่ต้าก็ได้แบ่งของน้องแย้มกับโลหนึ่งเด้อคุณยาย น้องเม็ดเอาไปสู่น้องเยี่ยมหนึ่งกินอยู่เถียงนาเพิ่นบ่ได้
เบิ่งโทรทัศน์บ่ เบิ่งโทรทัศน์บ่ เบิ่งโทรทัศน์บ่
อ้าย ตอนนั้น ทานเอง นานๆกินที ไปลงเลยเนี่ย หมูกับเป็นเดือนเหมือนกัน
มันแพงเลย กิโลหนึ่ง 150 บาท
150 บาท บ่ได้ไปหากินบ่ลุงเอ้ย เฮ้ย ชื่อ
ฝนตก
บ่าวต้าไปเกี่ยวข้าวซอยเสี่ยว เปียกเปะเปียกเปะไปบ่ลุงเอ้ย เจ้าโต๊ะข้าวคั่วเป็นคน ไปซอยเสี่ยว พอดีแหละ บัดเกี่ยวข้าวบ่าวต้าให้เสี่ยวมาซอยล่ะ
เปลี่ยนกันนะ
กินข้าวแค่นั้นแหละ จังหวะไป กินจี่กะปูอยู่นั่นเลยเนี่ย มาบ่อยากมาขอ
บ่จะคือเป็นอย่างแล้วมันไหล
หนูน้อยหัดย่างแล้ว
เป็นอย่างมันไหล
พอดีเลยป้าลุงเอ้ย ที่คุณลุงเพิ่นซัพพอร์ตมาก เปรียบเหมือนว่าครบรอบ 5 เดือนของหนูน้อย วันที่ 17 พอดี
เบิ่งเจอเลยตลาด
พาโชคเกิดวันที่หยัง
ไปยัง
พาโชคเกิดวันที่
หยัง เป็นน้ำ
วันที่ 17 เดือน 5
วันที่ 17 เดือน 5 พาโชคเกิดวันหยัง
วันอาทิตย์
วันจันทร์
วันจันทร์ เกิดวันจันทร์ ไปวันอาทิตย์ แต่วันจันทร์ต้องได้
วันเกิด พาโชคเกิดวันจันทร์ บ้านมาต้าอิ่มเหรอ วันที่เท่าไหร่
วันจันทร์ วันที่ 17
บ่ บ่ทง
มาถามบ่ตอนใดได้ จักโมงได้
อยู่ไส
10 โมง
ใช่ลูก อย่ากินข้าว อย่ามันมีมือกินใหม่ 10 โมงได้ 4 5 6 โมงมา มันบอกว่าจะได้
โทร
ศัพท์แม่บอกว่ามาไว้ตรงนี้ ยังหนาคือแตก
ไปได้หนูน้อยกับป้าลุงเอ้ย เกิดเหตุบ่คาดคิดกับสามีว่าแหละ ก็เลยได้ขึ้นไปในเมืองเลย ขึ้นเมืองสะหวันนะเขต แล้วจังว่าให้หนูน้อยมาอยู่บ้านก่อน 5 มื้อ แต่ว่าน้ำนมเพิ่นหาย น้ำนมนี่เลย ไปปัวต่ออยู่สะหวันนะเขตเนาะ เลือดตกค้างในช่องคลอด เสียเลือดหลาย เพิ่มเลือด 1 ถุง
ฮะ ใส่อะไร โอ้ย มันจะใส่ก็เดี๋ยวแล้วมัน
เลือดก็ดีแต่เลือดพ่อเจ้าของ เลือดกรุ๊ปเดียวกัน เลยบ่ได้ซื้อ พอดีแป้งกระเป๋ามาเป็นไป เหลือเงิน 300 บาทมาฮอดบ้าน นิด เบิ่งนั่นนะ
9 นาที 57 57 วิ
สิ้นเรือว่ะ
สิ้นเรือ เรือก็เอาประตูไว้ ลูกชิ้นยัง เอา 2 โล บ่อิ่มบ่ว่า ลูกชิ้นยังอยู่ไหน
เบิดมาเรือไปกระตู
แม่
บ่ต้า ก็หัวกู ใส่ยำหุ่ง เจ็บ เจ็บเผลอเผลอ
ยื่นมาอยู่ไว้เลย
พยายามตอนมื้อเช้านี่
ว่าเป็นไร
ดำเนาะ ฮะ พยายามของเช้าจะตกเอาหัว
แม่ แม่ แม่
บ่ แล้วตอนเช้าพอดีอีก น้อยก็ขอลาป้าลุง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องบ่าวต้าเด้อป้าลุง เดี๋ยวช่องบ่าวลุงน้องมิตรน้ำน้องเมตตานำ สบายดีเบิดทุกคน